เรื่องราวมากมาย ที่เรานำมาเล่าให้ฟัง ที่จะทำให้คุณสุขสันต์ แบ่งปันเรื่องดีๆ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆ ซึ่งนำเรื่องราวดีๆมีคุณค่ามาอ่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังเป็นประจำนะคะ ตอนนี้กำลังอ่านประวัติหลวงพ่อปานโสนันโท วัดบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ หลวงพ่อปานนี่ท่านเกิดเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2418 ค่ะ แล้วก็ช่วงที่ท่าน จะออกบวชนั้นก็คือ ปี 2438 นะคะ ในตอนที่แล้วเราก็ได้อ่านมาถึง ตอนที่ท่านกำลังจะไปบวช พ่อของท่านก็บอกว่าให้ไปบวชกับหลวงพ่อสุนวัดบางปลาหมอ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเรามาฟังต่อกันเลยค่ะ ประวัติหลวงพ่อปาน พระครูวิหารกิจจานุการ วัดบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เล่าโดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ที่บ้านของหลวงพ่อปานท่านมีคนรับใช้อยู่คนหนึ่งเรียกกันว่าทาส ชื่อว่าพี่เขียว อายุประมาณ 25 ปี ตอนกลางวันอยู่ด้วยกันสองคน ท่านเกิดสงสัยเนื้อผู้หญิงขึ้นมา บอกว่าตั้งแต่เกิดมานอกจากเนื้อแม่กับเนื้อพี่แล้วไม่เคยจับเนื้อใคร ท่านคิดว่าเนื้อผู้หญิงมันดียังไง ผู้ชายถึงอยากได้กันนัก บางทีถึงกับฆ่ากันเลย ก็สงสัย จะบวชแล้วนี่ ถ้ามันดีจริงแล้วก็จะสึก ถ้าไม่ดีก็ไม่สึกละ เมื่อคนว่างก็เข้าไปหาพี่เขียว พี่เขียวแกอยู่ในครัวเป็นทาส แต่ว่าท่านเรียกพี่ ในฐานะที่เขาแก่กว่าตัว ยกมือไหว้บอกว่า พี่เขียวขออภัยเถอะ ฉันขอจับเนื้อพี่เขียวดูหน่อยได้ไหม ว่าเนื้อผู้หญิงน่ะมันดียังไง เขาถึงชอบกันนัก พี่เขียวก็แสนดีอนุญาต ท่านก็เลือกจับเนื้อกล้ามเขาเรียกกล้ามเนื้อที่หน้าอก ผู้หญิงนี้มีกล้ามเนื้อพิเศษอยู่ที่กล้ามเนื้อสองกล้ามที่หน้าอก แต่ไม่ได้จับมากหรอก จับตรงนั้นแต่ก็ไม่ได้ลวนลามไปถึงไหนๆ จับจับแล้วก็มาจับน่อง เอ๊ะมันคล้ายกัน บอกพี่เขียวว่านี่มันคล้ายกันนี่ พี่เขียวแกก็บอกว่าเป็นอย่างนั้นมันก็คล้ายกัน แล้วท่านก็ถามพี่เขียวว่า ทำไมผู้ชายเขาถึงชอบเนื้อผู้หญิงนัก ดันไปถามผู้หญิงได้นี่ว่ากันอย่างเราๆนะ แล้วเขาจะตอบอย่างไร เขาก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เขาชอบกันอย่างไร แล้วท่านก็ยกมือไหว้ขอขมาพี่เขียว บอกว่า ขอโทษนะพี่เขียวนะ ที่ขอจับเนื้อนี้ไม่ใช่ดูถูกดูหมิ่นอยากจะพิสูจน์เท่านั้นว่ามันดีอย่างไร พี่เขียวให้อภัยแล้วท่านตั้งใจว่าเนื้อหน้าอกของผู้หญิงที่ผู้ชายต้องการแล้วก็เนื้อของท่านที่น่องมันมีสภาพคล้ายคลึงกัน เนื้อของเราก็มีแล้วไปต้องการเนื้อของเขาทำไม นี่เขาเรียกว่าคิดอย่างคนไม่อยากมีเมียกันนะ คิดแบบนั้น ถ้าอย่างคนอื่นเขาจะว่าท่านโง่ก็ตามใจเถอะ ท่านก็เลยบอกว่า ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็คิดว่าไม่สึกละ บวชคราวนี้ไม่สึก สึกมาทำไม ให้แต่งงานก็ไปจับเนื้อเหมือนเนื้อไอ้เนื้อของเรากับเนื้อของเขาก็เนื้อเหมือนกัน จะต้องไปเอาเนื้อของเขามาทำไม นี่เป็นเรื่องของคนไม่เป็นเรื่องนะ เรียกว่าคนไม่เห็นดีในการแต่งงานเขาคิดกันอย่างนั้น พอวันรุ่งขึ้นท่านพ่อก็พาถือพานดอกไม้ธูปเทียนไปวัดบางปลาหมอ เวลาเดินไปตามทาง ไปพบปลาตัวหนึ่งมันอยู่ในหนองน้ำเกือบจะแห้งเป็นปลาช่อนตัวใหญ่ ท่านก็จับเอาไปพอถึงแม่น้ำท่านก็ปล่อย ท่านบอกว่าในชีวิตของท่านไม่เคยฆ่าสัตว์เลย ไอสัตว์นี่นะตัวเล็กตัวใหญ่ก็ตามถ้าฆ่ามันโดยเจตนาแล้วไม่เคยทำ แม้แต่ยุงก็ไม่เคยตบ แสดงว่าท่านมีบารมีมากเหลือเกิน บุญตามมาหาไม่เหมือนฉันนะ ฉันนี่ไปเทียบกับท่านไม่ได้ ระยำมามาก ท่านดีมากแต่ฉันระยำมาก แต่ความจริงถ้าเอาตัวท้ายเหมือนกันนะ แต่มันคนละมาก มากมีราคากับมากไม่มีราคา ของท่านมากมีค่าสูง เรียกว่ามากได้มาสูง ของฉันมากเสียไปสูง ไอ้มากแบบนี้ไม่เป็นเรื่องอย่าตามฉัน เมื่อหลวงพ่อปานท่านเข้าหาหลวงพ่อสุน อ้อ พอไปถึงแม่น้ำแล้วท่านปล่อยปลา ปล่อยปลาแล้วท่านพ่อก็พาไปหาหลวงพ่อสุน หลวงพ่อสุนเห็นเข้ากวักมือเลย บอกว่า เวลานั้นไม่ทันจะถึงตัวท่าน พอเห็นเข้าก็เรียกชื่อพ่อท่าน พ่อของท่านนี่ฉันลืมเสียแล้ว ลืมชื่อทั้งพ่อทั้งแม่เลยนะ นึกไม่ออก คือไม่ได้นึกมานานนึกไม่ออกจริงๆพอเห็นพ่อท่านหลวงพ่อสุนก็กวักมือบอกว่า ไง เอ็งพาเจ้าปานมาอยู่วัดหรือ จะเอาเจ้าปานบวชหรือยังไง ท่านพ่อบอกว่า ใช่ขอรับ เออดีจริงๆนี่ข้านึกไว้นานแล้วเชียวนานึกว่าถ้าเจ้าปานมันจะบวชแล้วก็ข้าจะให้มันมาอยู่กับข้าถ้าหากว่าแกเอาไปเป็นนาคไว้ที่วัดบางนมโคเวลาข้าไปเป็นอุปัชฌาย์ข้านึกว่าบวชแล้วข้าจะเอาของข้ามาเลยนะข้าตั้งใจไว้นานแล้ว เวลานั้นท่านเรียกเข้าไปหลวงพ่อปานก็เข้าไปกราบ หลวงพ่อสุนก็เอามือลูบหัวบอกว่า ปานเอ้ยอยู่กับพ่อนะจะได้ดีนะ นับตั้งแต่นี้ต่อไปเป็นลูกของพ่อ เอาละ ท่านหันไปบอกพ่อหลวงพ่อปาน เอ็งน่ะกลับไปบ้านได้แล้วไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไอ้เจ้าปานมันเป็นลูกของข้าแล้ว แน่ แทนที่จะรับเป็นลูกศิษย์ พ่อรับเป็นลูกเลย แล้วแกไม่ต้องห่วงเจ้าปานของข้ามันไม่สึก แล้วต่อไปน่ะข้ามีอะไรข้าจะถ่ายทอดให้มันทั้งหมด ไอ้เนี่ยข้ามองมาตั้งแต่เล็กแล้วตั้งแต่ 4-5 ขวบข้าก็มองมองมา นึกว่าถ้าเจ้าปานนี่มันบวชก่อนข้าตายแล้ว ข้าจะต้องเอามาไว้ วิชาความรู้ของข้านี่ถ่ายทอดใครไม่ได้ ไม่มีใครรับเอาไปได้หมด ข้ามองมานานแล้วว่าเจ้าปานน่ะมันรับของข้าได้ หลวงพ่อปานท่านบอกว่า พอฟังเท่านั้นแหละปลื้มใจบอกไม่ถูก คิดไม่ถึงว่าท่านจะเป็นคนที่หลวงพ่อสุนวัดบางปลาหมอต้องการตัว เพราะเวลานั้นหลวงพ่อสุนมีชื่อเสียงพุ่งโด่งดังมากเป็นกรณีพิเศษ มีหลวงพ่อปั้นวัดพิกุลหลวงพ่อสุนวัดบางปลาหมอหลวงพ่อเนียมวัดน้อยหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดัน อะไรพวกนี้มีชื่อเสียงบอกไม่ถูก อ๋อแต่ว่าหลวงพ่อโหน่งยังมีหลวงพ่อเนียมสินะหลวงพ่อเนียมวัดน้อยแล้วก็หลวงพ่อแสงวัดพเนียงแตกจังหวัดนครปฐม ชื่อก้องเมือง พระ 4-5 องค์นี่ชื่อก้องเมืองขนาดหนัก หลวงพ่อปานบังเอิญไปเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อสุน หลวงพ่อสุนบอกว่าเป็นลูกของท่าน ท่านจะเอาไว้เป็นลูกของท่าน หลวงพ่อปานท่านก็ดีใจใหญ่ ต่อมาเมื่อท่านพ่อกลับแล้ว หลวงพ่อสุนท่านก็แนะนำถึงวิธีการบวชว่า ปานเอ้ย การบวชนี่เป็นของยากนะลูกนะแต่ไม่ยากจนเกินไป เจ้าจะบวชต้องจำตรงนี้ไว้ก่อน ท่านกางหนังสือ7ตำนานให้ดูถึงตัวขานนาคว่า นิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะเอตังกาสาวังคเหตวา แปลว่าเราขอรับผ้ากาสาวพัสเพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน นี่เราอย่าบวชเป็นทาสกิเลสตัณหานะ คิดว่าเวลาบวชนะบวชเข้ามาแล้วนะปาน โลกธรรมต้องทิ้งให้หมดนะอย่าเกาะนะ ถ้าเกาะมันตัวเดียวไม่เป็นพระเลยถึงแม้ว่าจะห่มผ้าเหลืองโกนหัวก็ตาม จะถือว่าเรามีศีลน่ะไม่จริง โลกธรรม8ประการมีอย่างนี้จะพูดให้ฟังนะ คือ1อยากรวยคืออยากมีลาภอยากรวยเมื่อได้ทรัพย์มาแล้วดีใจคิดว่าเรามีทรัพย์เราสะสมเป็นทรัพย์สินให้มาก 2. ถ้าทรัพย์หมดเสียใจ 3. อยากมียศ อยากมียศถาบรรดาศักดิ์ได้ยศมาแล้วปลื้มใจ 4. เมื่อยศหมดไปเสียใจ 5. นินทา เมื่อได้รับคำนินทาแล้วเดือดร้อน 6. ถ้าได้รับคำสรรเสริญก็ยินดี 7. มีสุขในกามารมณ์มีความเพลิดเพลิน 8. มีความทุกข์ก็หวั่นไหว สิ่งทั้งหลายเหล่าอื่นไม่ต้องจำ จำว่าหนึ่งบวชพระจงอย่ารวยอย่าสะสมเงิน ถ้าไม่มีเงินก็จงอย่าเดือดร้อนไม่เป็นไรบ้านเราไม่ต้องเช่า ข้าวเราไม่ต้องซื้อ ชาวบ้านเขาหาให้ อย่าหวังรวยถ้ารวยแล้วไม่ใช่พระ จะบวชสักกี่ร้อยพรรษาก็ไม่ใช่พระ ถ้าเราจะรวยต้องรวยด้วยศีลด้วยธรรมรวยด้วยบุญบารมี เงินได้มาเท่าไหร่ทำเป็นสาธารณประโยชน์ให้หมด เหลือกินเหลือใช้ตามความจำเป็นแล้วใช้เป็นส่วนสาธารณประโยชน์ให้หมด อย่าให้มันเหลือนี่จงอย่ารวย รายการที่สองอย่ารับยศ ถ้าจำเป็นจำต้องรับยศอย่าเมายศจงคิดว่าเราเป็นพระเราบวชเพื่อพระนิพพาน ยศถาบรรดาศักดิ์มันเป็นโลกธรรมมันเป็นตัวถ่วงตัวกิเลส ยศเป็นกิเลสลาภเป็นกิเลสสรรเสริญเป็นกิเลสความสุขในกามารมณ์เป็นกิเลส ถ้าเราพอใจในเหตุสี่อย่างนี่เราไม่ใช่พระ ถ้าขืนบวชเท่าไหร่ก็ไม่ใช่พระ มันจะตกอเวจีมหานรก จงจำไว้ จงจำไว้แล้วก็อย่าทำนะ อย่าฝืนไปเกาะตามนั้น คิดอย่างเดียวว่าเราบวชเพื่อพระนิพพาน ปานเอ้ยวิชาความรู้นะลูกที่พ่อมีอยู่ทั้งหมด ถ้าเธอมีอารมณ์อย่างนี้ พ่อให้ไม่มีเหลือ เอาอย่างนี้ก่อนก็แล้วกันในฐานะที่ลูกเข้ามาเป็นวันแรก จะให้เรียนอะไรมันก็ยังไม่ดีนะต่อไปนี้ก็ท่องขานนาคเสียให้ครบ แล้วก็ท่องหนังสือสวดมนต์ให้ได้ แล้วเอาคาถานี้ไป คาถาคือธาตุทั้งสี่ นะมะพะทะ ให้ว่าถอยหลังเอาไปเป่ากุญแจนะ เป่าให้กุญแจมันหลุด กุญแจเนี่ยกดให้มันติดแล้วเป่าให้มันหลุด ถ้าเจ้าเป่ากุญแจหลุดได้เมื่อไรมาบอกพ่อ ต่อแต่นั้นพ่อจะให้ของดีทุกอย่างที่พ่อมีอยู่ ที่สุดของความดีนะ ไม่ว่าอะไรทั้งหมดที่พ่อมีอยู่นะ พ่อจะให้ไม่เหลือเลย หลวงพ่อปานก็รับคำ แล้วท่านก็ให้จัดสถานที่ให้ เมื่อหลวงพ่อสุนจัดสถานที่ให้แล้วหลวงพ่อปานท่านก็มาท่องขานนาค ขานนาคหมายความว่าคำขออุปสมบท แล้วก็ท่องหนังสือสวดมนต์พร้อมเป่ากุญแจไปด้วย ท่านบอกว่าท่านนั่งเป่ากุญแจ1 เดือน กุญแจกดไว้เป่าเดือนหนึ่งมันไม่ออกกุญแจลอกหมดสีขาวจ๋องสนิมเหล็กมันหมดไปเพราะถูกเหงื่อมือบดสี แต่ทว่าวันหนึ่งไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไร พอทำใจสบายๆนอนเผลอๆลุกขึ้นมาพอจับกุญแจเป่ามันก็หลุดพลว มันหลุดง่าย เป่ามาตั้งเดือนไม่หลุด ต่อแต่นั้นไปเป่ากุญแจมาดอกไหนมันก็หลุด หนักๆเข้าไม่ต้องเป่าเอามือไปแตะก็หลุด ผลที่สุดไปซื้อกุญแจ 30-40 ดอก เอาใส่ราวเอามือกดให้ติด เอามือแตะราวเท่านั้นแหละกุญแจหลุดออกหมด แม้แต่กุญแจจีนก็หลุด เป็นอันว่าเรื่องกุญแจท่านทำได้ นี่เป็นวิธีการของหลวงพ่อสุนสอนให้หลวงพ่อปานฝึกสมาธิ เพราะหลวงพ่อสุนเป็นคนมีฤทธิ์ ฤทธิ์ต่างๆจะเกิดมาได้ก็เพราะอาศัยจิตเป็นสมาธิเป็นของสำคัญ แต่ว่าถ้าจะบอกว่าสอนให้ทำสมาธิ อันนี้เห็นจะไม่เอากัน สอนให้สะเดาะกุญแจ ถ้าคิดว่าจะเก่งอย่างขุนแผนก็ให้ใช้คาถาบทนี้เป่ากุญแจให้หลุด ในที่สุดหลวงพ่อปานท่านก็เป่าหลุด พอเป่าหลุดแล้วปรากฏว่าตอนกลางคืนหลวงพ่อสุนก็เรียกเข้าไปหา ถามว่าท่องขานนาคจบแล้วหรือยัง หลวงพ่อปานท่านบอกว่าท่องจบแล้ว ท่านก็ถามว่าหนังสือสวดมนต์ท่องถึงตรงไหน หลวงพ่อปานท่านบอกว่าท่องถึงบทนั้นบทนี้จวนจะจบ7ตำนาน แต่ว่าทุกวัน หลวงพ่อสุนท่านเรียกไปสอนจริยาของพระตั้งแต่เป็นนาคสอนวิธีบวชทุกอย่างว่าบวชพระแล้วต้องปฏิบัติอย่างไร เขาเรียนรู้กันมาตั้งแต่เป็นนาค ไม่ใช่บวชแล้วมาเรียนรู้กันไม่ใช่อย่างนั้น ที่ให้อยู่วัด1 เดือน 3 เดือนก็เพื่อให้เรียนรู้ตั้งแต่เป็นนาค หลวงพ่อสุนถามว่า ไอ้คาถาเป่ากุญแจที่หลวงพ่อให้เองน่ะเองเป่าได้หรือยัง หลวงพ่อปานบอกว่า เป่าหลุดแล้วขอรับ ท่านก็หยิบกุญแจจีนมากดเสียแน่น หลวงพ่อปานพอหยิบกุญแจจีนหลุดพลวกระเด็นออกไปเลย ขนาดกระเด็นหลุดออกนอกตัวไป หลวงพ่อสุนหัวเราะชอบใจท่านบอกว่า ปานนี่เป็นพื้นฐานความดีขั้นแรกนะ ความดีต่อไปยังมีอีก วันนี้กลับไปก่อนนะวันพรุ่งนี้ค่อยมาหาพ่อใหม่พ่อจะให้เรียนต่อ ลูกไม่ต้องกลัวนะอยู่กับพ่อพ่อให้ทั้งหมดอะไรก็ตามที่รู้ว่ามีดีที่พ่อมีอยู่ ถ้ารู้ว่าเจ้าต้องการพ่อจะให้หมด อ้าวสำหรับวันนี้เจ้ากลับไปก่อนนะ หลวงพ่อปานท่านก็กราบกราบแล้วท่านก็กลับ เรื่องราวของหลวงพ่อปานมีเยอะนะแต่ว่าฉันพูดไม่ค่อยตรงทาง อาจต้องพูดนานก็ได้ วันนี้ขอลาลูกหลานทุกคนก่อนนะขอลูกหลานทุกคนจงปลื้มใจว่าบ้านทิพย์ของลูกหลานทุกคนมีแล้ว ต่อจากนี้ไปก็ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลจงมีแก่บรรดาลูกหลานทุกคนสวัสดี ลูกหลานที่รักทั้งหลายวันนี้วันที่ 19 มกราคม พ.ศ. 2515 เป็นเวลาประมาณ 8:30 น.เศษๆฉันลงมือบวงสรวงที่ต้องบวงสรวงก็เพราะว่าเมื่อตอนกลางคืนของวันที่ 18 เวลาที่ฉันนั่งกรรมฐาน ตอนนั้นลุงพุทธแกมาหาฉันแกบอกว่า ท่านเวลาเล่าเรื่องหลวงพ่อปานนะก็ขอให้เล่าเรื่องพระลงอเวจีไว้ให้มากด้วย ถามว่าไปพูดทำไมฉันจะไปรู้หรือว่าใครจะลงหรือไม่ลงฉันไม่ใช่พระพุทธเจ้านี่จะได้เป็นสัพพัญญูวิสัยและจะรู้ได้ยังไง ลุงพุทธแกก็บอกว่า เรื่องนี้นะหลวงพ่อสุนวัดบางปลาหมออุปัชฌาย์ของหลวงพ่อปานเองเวลาที่หลวงพ่อปานเข้าไปบวชอยู่กับท่านก็ดีหรือขณะที่เป็นนาคก็ดีหลวงพ่อสุนสอนเรื่องนี้ไว้มากบอกว่า ป้องกันไม่ให้หลวงพ่อปานตกนรก แล้วการบวชให้บวชอย่างเป็นพระ ถ้าการทำตัวไม่เป็นพระแล้วมันลงนรก โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระถ้าลงนรกแล้วไม่พ้นอเวจีมหานรก เพราะว่าพระมีบุญมากเวลาบาปก็บาปมาก เลยถามแกว่า นี่ลุงแกมาสอนให้ฉันพูดอย่างนี้น่ะ แล้วในเมื่อเรื่องนั้นฉันไม่รู้อยู่นี่ แล้วฉันจะเอาเรื่องอะไรมาพูด ถ้าพูดมันก็เป็นการโกหกพกลมให้ลูกหลานฟังมันจะดีหรือ ไอ้เวลาฉันลงนรกน่ะแกไม่ลงกับฉันนา แกเคยชี้หน้าว่าฉันอยู่เสมอ ว่ากรรมชั่วเป็นกรรมชั่วนะกรรมดีเป็นกรรมดี เรื่องพรรคพวกเรื่องเพื่อนฝูงนี่นะก็ยกไว้ส่วนหนึ่งส่วนความดีความชั่วนี่ยกไว้ส่วนหนึ่งไม่รวมกัน แล้วแกดันมายุให้ฉันพูดเรื่องพระลงอเวจีมหานรกนี่ มันจะมีประโยชน์อะไร แล้วฉันจะไปรู้อะไรแล้ว เวลาที่หลวงพ่อปานบวชหรือไปเป็นนาคน่ะฉันเกิดทันที่ไหนล่ะ ฉันไม่ทัน ฉันไม่เคยได้ยินเสียงหลวงพ่อสุนสอนหลวงพ่อปานเลย แล้วลุงจะมาเกณฑ์ให้ฉันพูดว่ายังไง เวลาพูดจบลงไปเท่านี้ก็พอดีปรากฏว่าหลวงพ่อสุนกับหลวงพ่อปานท่านมาท่านก็บอก นี่ลูก หลวงพ่อสุนว่าอย่างนั้นนะ พ่อสอนท่านปานจริงๆก่อนจะบวชก็ตามหรือว่าเวลาบวชแล้วก็ตาม ท่านพร่ำสอนอยู่ทุกวัน เรียกว่าพรรษาแรกทั้งพรรษานั้นไม่มีทางห่างกัน อุปัชฌาย์กับสัทธิวิหาริกไม่มีทางห่างกัน ท่านพร่ำสอนอยู่ทุกวันถึงวิธีการลงนรก ก็เลยกราบเรียนท่านว่าถ้าอย่างนั้นแล้วก็เวลาผมจะพูดขอหลวงพ่อมาบอกด้วยได้ไหม ท่านก็บอกว่าได้ต่อแต่นี้ไปเธอจะต้องพูดเรื่องที่เธอไม่เคยรู้มา เรียกว่าไม่เคยรู้มาก่อน เธอจะต้องบวงสรวงและชุมนุมเทวดาเสียก่อน เมื่อเธอบวงสรวงและชุมนุมเทวดาแล้ว เวลาชุมนุมเทวดาต้องตั้งจิตน้อมไปตั้งแต่พระพุทธเจ้าลงมา แล้วพรหมทั้งหมดเทวดาทั้งหมด เวลาบวงสรวงนึกถึงท้าวมหาราชทั้งสี่ท่าน แล้วท่านจะได้มาบอก ฉันก็บอกว่าวิธีบอกแบบเขียนคำบอกน่ะนะเรียกว่าไม่สะดวกก็ขอให้บอกอย่างประเภทเข้าสิงใจได้ไหม ท่านบอกว่าได้เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ เอาตามวิธีที่เขียนหนังสือพระกรรมฐาน ความรู้สึกมันจะเกิดขึ้นมาเองแล้วก็พูดไปแล้วก็จะตรงตามความเป็นจริงทุกอย่าง เลยรับคำจากท่าน เมื่อรับคำจากท่านแล้ว แล้วก็เรื่องนั้นเป็นอันว่าหมดกันไปนะท่านรับคำแล้วนี่ แต่นี้เวลานี้ที่จะพูดก็ต้องบวงสรวงตามท่านสั่ง เรื่องการบวงสรวงหรือชุมนุมเทวดานี่นะลูกหลานนะ ลูกหลานอาจจะลำบากใจ เพราะว่านักปราชญ์สมัยใหม่ที่เขามองไม่เห็นด้วยนะมันมาก แต่ช่างเขาเถอะนะสิ่งเหล่านี้มันเป็นปัจจตัง ผู้ทำเองเข้าถึงเองจะรู้เองเท่านั้น เหมือนกับเรากินอาหารเรากินเกลือเราบอกว่าเกลือมีรสเค็ม เรากินส้มบอกว่าส้มมีรสเปรี้ยวเรากินน้ำตาลบอกว่าน้ำตาลมีรสหวาน ในเมื่อเรากินเข้าไปแล้วเรารู้ว่า ความเค็มเป็นยังไงความเปรี้ยวเป็นยังไงความหวานเป็นยังไง ตอนนี้เราจะไปบอกกับคนที่เขาไม่ได้กิน คนที่เขาไม่ได้กินเขาจะรับรู้กับเราได้ยังไงว่ารสหวานรสเปรี้ยวรสเค็มมันมีสภาพเป็นยังไง มันกระทบประสาทจะมีความรู้สึกเป็นยังไง ข้อนี้มีอุปมาฉันใด แม้การบวงสรวงหรือว่าการชุมนุมเทวดาก็เหมือนกัน นักปราชญ์สมัยใหม่ท่านมีความรู้มาก เรียกว่ารู้มากจนไม่เชื่อว่านรกมีสวรรค์มี นี่เป็นเรื่องของท่าน แต่ว่าที่ท่านเชื่อก็มีมากนะลูกหลานอย่าไปโทษท่าน เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ใครเขาจะรู้ว่าวิธีบวงสรวงมีจริงหรือไม่ ทำไปแล้วมีผลจริงหรือไม่ การชุมนุมเทวดามีผลเป็นประการใดเทวดามาหรือไม่มา นี่ก็เป็นเรื่องของคนบวงสรวงหรือคนชุมนุมเทวดาเหมือนกัน ถ้าคนเราไม่เข้าถึงเทวดาไม่เข้าถึงพรหมไม่เข้าถึงพระ แม้จะเรียกเท่าไหร่เทวดาหรือพรหมหรือพระท่านก็ไม่มา ถ้าหากว่าเราเข้าถึงเสียแล้วเพียงแต่นึกถึงท่านก็มา และเวลามาท่านพูดว่ายังไงอีตอนนี้ก็ต้องศึกษาตามหลักสูตรของพระพุทธเจ้า สำหรับการศึกษาลูกหลานที่รักฟังให้ดีนะ ลูกหลานอย่าศึกษาแต่เฉพาะหนังสือนะ การอ่านหนังสือเฉยๆนั้นเป็นแต่เพียงฟังคนอื่นเขาเล่าให้ฟังเท่านั้น มันจะไม่ต่างอะไรกับคนที่ไม่เคยกินส้มกินเกลือกินน้ำตาล เมื่อเรารู้วิธีการกินเราก็ต้องกินเองด้วย ทำจิตใจให้เข้าถึง เรื่องของพระพุทธศาสนาเป็นเรื่องของนามธรรม นี่ตามที่นักอภิธรรมเขาพูดกันนะ ความจริงไม่อยากจะพูดคำนี้เพราะว่าลูกหลานน่ะฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง ลูกหลานของฉันทุกคนเป็นคนดีมีความสุภาพมีจิตอ่อนโยนมีจิตน้อมเข้าไปในธรรม เวลานี้ฉันปลื้มใจที่สุดแล้วนะ ฉันภูมิใจที่สุดที่หลวงพ่อปานพยากรณ์ฉันไว้ว่า นับตั้งแต่เธอครบบวช20 พรรษาไปแล้วความประสงค์ของเธอทั้งหมดจะสมหวัง อีตอนนั้นฉันก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าฉันจะทำได้ยังไง คนอย่างฉันนะเร่อมีความรู้ก็ไม่เท่าหางอึ่งทุนรอนที่จะเรียนกับเขาก็ไม่มีแล้วสติปัญญาก็ต่ำ แต่ทว่าเวลานั้นฉันมีอารมณ์สูงเกินไปฉันคิดว่าฉันจะพยายามช่วยตัวของฉันให้ได้ เพราะก่อนที่จะเข้ามาบวชน่ะ ลูกหลานก็เคยทราบประวัติของฉันมาแล้วว่าการที่เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนานี่น่ะฉันไม่ได้บวชเพราะศรัทธาความเชื่อเฉยๆฉันเข้ามาพิสูจน์คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่เคยได้ฟังพระเทศว่า นรกมีจริงสวรรค์มีจริงพรหมโลกมีจริงพระนิพพานมีจริง คำว่าพระนิพพานศูนย์น่ะ ฟังมาถึงจะศูนย์หรือไม่ศูนย์ชื่อของพระนิพพานก็ปรากฏ ตอนฉันอยากจะเห็นสวรรค์อยากจะเห็นพรหมโลกอยากจะท่องเที่ยวไปสถานที่นั้นๆบ้างฉันก็หาครูบาอาจารย์ที่ถูกใจฉันมันไม่มี มีแต่พระเทศแต่พระสอนมันไม่มี ในที่สุดฉันก็มาได้หลวงพ่อปานวัดบางนมโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นคณาจารย์ประจำตระกูลของฉันเอง ตระกูลของฉันทั้งก๊กเคารพหลวงพ่อปานเหมือนพ่อ ครั้นเมื่อมาพบท่านเข้าท่านก็ท้าทายทุกอย่างว่าสิ่งที่เธอต้องการฉันมีหมด เอาเข้านั่น นี่มาเจอคนจริงเข้าแล้วในที่สุดก็บวช บวชพิสูจน์ความจริงว่า ถ้าหาความจริงไม่ได้เราก็จะไม่นับถือพระศาสนา มาสอนโกหกกันแบบนี้น่ะมันใช้ไม่ได้ไม่เอาเอาเปรียบชาวบ้าน แต่ที่ไหนได้ ครั้นฉันมาอยู่กับท่านเข้า อะไรก็ตามในขั้นต้นในสมัยนั้นท่านสอนให้ได้หมดในพรรษาแรก แล้วฉันเองมันก็คนไม่ค่อยเต็มเต็งนะลูกหลานนะ ลูกหลานที่รักอย่านึกว่าฉันเป็นคนดีนะฉันนี่นะคนไม่ค่อยเต็มเต็งนะถ้าจะเอาอะไรขึ้นมาแล้วก็ฉันก็สู้มันด้วยชีวิต ฉันเอาชีวิตของฉันเข้าแลกสิ่งเหล่านั้น ถ้าฉันไม่ได้มาฉันจะตายฉันก็ยอมนี่ แล้วฉันมันเป็นคนไม่เต็มบาทกับเขาเวลาทำอะไรทำอย่างชนิดที่ว่าเอาชีวิตเข้าแลกกัน แต่มันกลับปรากฏว่าเป็นผลดีไปได้ตอนต้น ได้แล้วฉันก็มาคิดว่าฉันเคยอ่านคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าการสอนคนให้เข้าถึงทิพยสมบัติเป็นของดีฉันก็ตั้งเข็มทีเดียว ตั้งเข็มว่าฉันจะทำอย่างนั้นบ้าง แต่จัดในวงการแคบๆ ตอนที่หลวงพ่อปานท่านบวชนั้นก็นับมาถึงตอนนี้100 กว่าปีแล้วนะคะเป็นเรื่องราวที่ทรงคุณค่าเป็นอย่างยิ่ง คุณผู้ฟังอย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะคะวันนี้ดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านมีความสุขกายสุขใจอย่าลืมคำภาวนาพุทโธนะคะสวัสดีค่ะ